<laughs> ไม่ใช่
แม่บอกไม่ต้องไม่ต้องขำดิ
อ้าว
หนึ่งสอง สามเลขแปด
เฮ้ยไม่ใช่
เลขแปด
ไหนเลขแปด <laughs> น้ำลายกระเด็น
เลขแปด
<laughs>
เลขแปด
เอานับนับเอานับ ขำกิ้งเลยเหรอ
หนึ่ง สอง สามเลขแปด
ไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด
<laughs> ไม่ใช่
แม่บอกไม่ต้องขำไม่ต้องขำหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามเลขแปด
no โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บครับ
แม่
ครับผม
เจ็ดเด็ด
ไหนยังไม่ได้เขียนเลขแปดเลย
หนึ่ง สองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสามเลขแปด แม่บอกไม่ต้องขำดิ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง เจ็ดแปด
โอ้ยเสียง